สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันชาแนลเนาะวันนี้จะพาเพื่อนๆเนาะ เออดูอากาศที่เยอรมัน เนี่ยเข้าหน้าตอนนี้นะ ฝนจะตกนะคะแล้วก็หนาวแล้วก็อุ่น นะคะแล้วก็มีเอ่อแสงแดดนิดๆแต่ส่วนมากจะหนาว นะคะแล้วก็ พอดีเมื่อกี้ซาร่าเข้าเข้าไปในเอ่อบ้านต้นไม้นะ เออเห็นไอ้นี่ เห็นเอ่อมะระขี้เอ่อมะระจีน โอ้ยเขาไปแอบอยู่ริมนู้นนะไกลไกลเขาโผล่ขึ้นมา อุ้ยซาร่าเห็นปุ๊บอุ้ย เอามาฝากเพื่อนๆให้ดูดีกว่าว่ามันซ่อนนะมันซ่อนมะระเขาซ่อนโอ้ยไม่รู้จะซ่อนข้างในกี่ลูกนะคะเพราะว่าเป็นพุ่มเลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูอากาศที่เยอรมันแล้วก็จะพาดูเดินรอบบ้านนิดนึงว่าสำรวจว่าที่บ้านเนี่ยมีเห็ดออกหรือยังนะคะส่วนมากจะมีเห็ดผึ้งเก่าลักออกนะแล้วก็อันนี้มาซาร่ายังไม่เดินไปดูนะว่ามีเห็ดอะไรออกไหมนะไปะเรามาดูกันนะคะมาดูกันนะคะ นี่ดูอากาศก่อน อากาศเยอรมันนะ นี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม อากาศอย่างนี้นะเป็นทั้งอาทิตย์เลยนะคะ มืดมืดขึมขึมอย่างนี้นะคะ เนาะ นี่นี่นี่ ดูต้นไม้เราก็ไปแล้วนะ นี่ต้นไม้เราก็เริ่มไปแล้วนะเพราะเขาหนาวนะเพื่อนๆ หนาวนี่ปกติดอกสีม่วงนี่เขาจะออก เยอะแยะเลยนะออกสวยงามสดใส นี่ออกเต็มต้นเลยนะ ปกติเนี่ยเนาะ นะคะ ปกติเขาจะออกเต็มต้นเลยนะ สีขาวนี่ดอกนี้ก็ไปละ มะระก็ไปแล้วนะคะ ดูนี่ ดูมะระนี่ มะระเราก็ไปแล้วนะ ดูเหลืองหมดเลยแต่เขายังมีลูกอยู่นะ นี่ลูกก็ยังมีอยู่นะ เนาะแต่เหลืองละไม่ไหวแล้วเสาร์นี้ วันเสาร์นี้เขาแค่ ไม่กี่องศาเองนะเพื่อนๆ เนาะอุ๊ยดอกนี้ก็ จะไปแล้ว นี่ยังไม่ทันเธอเขาหนาวแล้วนะเธอยังไม่ออกอีกเหรอ ฮะ ยังไม่ออกอีกเหรอจ๊ะ มะเขือเมื่อวานเราก็เก็บไปแล้วนะ เมื่อวานเราเก็บไป นี่ก็ยังมีลูกอยู่นะ เล็กๆน้อยๆนี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่ มะเขือ เรามีมุ้งลวด ตรงนี้เขา มีกางเกงมาวางอยู่เนี่ย เขาขาดนะ นี่ก็ยังช่วยได้นิดนึงนะคะ นี่มะเขือมะเขือมะเขือ มะเขือจ้ามะเขือ เมื่อวานเก็บไปหกเจ็ดลูกนะ อุ้ยนี่อีกลูกนึง ไม่เห็น ดึงเลยจ้า แก่แล้วนะ ดึงเลย อืม ดึงเลยนะคะ แก่แล้วเนาะ ป่ะ เราไปดูไอ้นี่กัน มะละ ตอนแรกจะให้เพื่อนๆดูนะ ดูการห้อยระยะก่อนของมะระนะคะ นี่ นี่ลูกนะ นะคะ นี่ดึงใบออกเลยโชว์โชว์โชว์ นี่นะคะ นี่ผักบุ้งเราก็ยังอยู่นะ นี่เตรียมจะเก็บแล้วนี่ไม่ไหวละไปแล้วเนี่ย หนาว โอ้โห แตงกวาเราก็สุดยอด เนอะ แตงกวาเราก็สุดยอดนะคะ แตงกวาแตงกวา เก็บทุกวันนะ เมื่อวานนะ มันซ่อนเนี่ย เนี่ยมันทับกันอย่างนี้มากเลย แล้วมันซ่อนนะเพื่อนๆ เนาะ แล้วเรามาดู นี่มะระของเราจะเก็บวันนี้นะคะ เนี่ย สี่ห้าลูกนี้จะเก็บวันนี้นะคะ นูนถั่วพูเราก็มี นนนนถั่วพูเรานะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราจะเก็บเม็ดไว้นะ มันต้องมีอีกนะข้างในเนี่ย ซาร่ามันต้องว่ามันต้องมีอีกนะคะ เนาะข้างในเนี่ย ดู ที่ซาร่าเห็น ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะ เนาะ นี่เราจะใช้ไอ้นี่เขี่ยเนาะ นี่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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวซาร่าให้ดูเนาะ ดูลูกนี้ไปก่อนนะคะ ดูลูกนี้ไปก่อนนะคะ นี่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  ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ยเธอ เธอไปไหนละ ฉัน ฉันหาเธอไม่เจอละ เธออยู่ไหนเนี่ย เอ้ย เห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวดูสิคะ เอามาวางก่อนเนาะ เจอไหมเอ่ย จะเจอไหมเอ่ย เอ้ย อืม เห็นไหมเพื่อนๆ ตกไปแล้วมั้ง ไปไหนแล้วล่ะ เธอ ลูกเธอเบ้อเร่อเลยนะ เธอจะหนีฉันไปไหน โอ้ย ดูสินี่ ถกขึ้นมาอย่างนี้ไม่เจอเลย อุ๊ย ขอโทษนะคะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ รื้อมาจากตรงนี้นะ นี่ เขาไม่อยู่สิทธิ์มุมนี้เลยนะ ซาร่าไม่เห็นจริงๆนะเพื่อนๆ ไม่รู้ข้างในมีอีกหรือเปล่าเนาะ เนี่ย ดูมันหนักๆไหมเนี่ย โอ้โห ดูลูกนี้ นี่ เอาให้ดู นี่ เดี๋ยว ใบเขา โอ้โห ดูสิคะ โอ้โห ใหญ่ไหมเพื่อนๆ ลูกนี้เขาอยู่ข้างในอีกนะ ลูกเนี้ยลูกเล็กเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูลูกเล็กนี่ ลูกเล็กนี่ซาร่าถกเข้ามาจากตรงนู้นนะ นี่เอามาไว้ข้างนอกนี่ จะได้เห็นเห็นเนาะอุ้ยแต่ลูกนี้ดูสิ เบลเลอร์เลย ใหญ่มากดูสิ ใหญ่จริงๆโอ้โหโลกว่านะเนี่ย เนี่ย โอ้โหหรือว่า เราจะเอาเมล็ดดี ปล่อยให้เขามีเมล็ดมะ เขาแก่จัดเลยนะเนี่ยเพื่อนๆเนาะ แก่มากเลยนะเนี่ย โอ้โห เนี่ยเนี่ยเขาแก่ปล่อยให้มีเมล็ดดีกว่าสัก เพาะเมล็ดเอาไว้เนาะ ให้เขาห้อยตรงไหนดีที่เห็นเห็น ห้อยตรงนี้แหละ ว้าย ดูสิจะปล่อยให้มีเมล็ดซะหน่อย ตกเลยดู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 โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเก็บ เนาะ เนาะ เฮ้ยดูสินู่นอีก นี่ลูกนี้ก็จะเก็บอีกนะ ลูกนี้ไปไหนแล้วล่ะ ตกไปยัง ตกไปยังเนี่ยเออลูกนี้อยู่เนี่ย ได้ยังเนี่ยได้ยัง ดูสิ เธอได้ยังว้ายดูสิ นี่เพื่อนๆหักเลยเนี่ย นี่จะดูสักหน่อยแต่ก็ได้แล้วล่ะ เนาะ อืม แต่ก็ได้แล้วล่ะเก็บได้แล้วล่ะ นี่สองลูกแล้วนะคะ สองลูกแล้วนะคะ นี่ เรามาวางตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เก็บมะเขือหนึ่งเนาะ เก็บมะเขือมาหนึ่ง เนาะเอานี่มา อันนี้เข้ามา อันนี้เข้ามา เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ก่อนอุ้ยไม่ตั้งใจเลยนะเนี่ยจะเก็บไว้เอาเม็ดซะหน่อย นี่ถั่วพูเราเนี่ย เห็นไหม นี่นี่เราต้องมีตาดีๆดูนะ โอ้ยอันนี้ก็ได้อีกแหละ นะอันนี้ก็ได้อีกแหละ ตัดเลยเนาะ นี่ก็ได้อีกลูกแล้วนะ สามแล้วนะ เดี๋ยวเอาลูกนี้ดีกว่า มันได้ทั้งหมดสี่ห้าลูกดูต้นไม่สมบูรณ์แล้วนะ นี่เขาไม่สมบูรณ์แล้วนะต้นเขาเริ่มจะไม่สมบูรณ์แล้วนะเขาจะเป็นหงิงองอนะคะ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูฟักทองอีกนะ มาขอตัดก่อนนะเพื่อนๆนะคะ ขอตัดก่อนนะคะนี่เราได้สามลูกเลยเด้อ นี่ ลูกไหนอีกลูกนี้จะเป็นลูกที่สี่หรือลูกนี้ ลูกนี้ เดี๋ยวก่อนเนาะ หรือว่า ลูกนี้ได้ยัง เออ ลูกนี้ได้ละ ลูกนี้ได้แล้วเนาะ อืม ลูกนี้ มา เราไปดูฟักทองกันก่อนนะคะ นี่ผักชีของเรา ขึ้นแล้วนะ ที่มันเม็ดมันตกนะ นี่ผักชีขึ้นเองนะจ๊ะ แหวกให้ดูฟักทองก่อนนะคะ แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะเพื่อนๆ เนาะ นี่กับฟักทองของเราเราใช้ <coughs> พลาสติกคลุมนะเนี่ย น่าจะได้แล้วเนาะ โอ้เย็นเจี๊ยบเลยเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ไม่ได้กินหรอกเนี่ย ลูกเล็กเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ได้อยู่นะคะ แล้วก็ข้างในอีกนี่ ข้างในอีก นี่ข้างในอีกเห็นไหม เนาะ แล้วก็ ตรงนี้อีก นี่ลูกใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆ เห็นไหมลูกเบลเลอร์เลย เอาละค่ะ <coughs> ซาร่าเยอรมันชาแนลนะ นะซาร่าขอฝากคลิปเท่านี้ละกันนะ แบตจะหมด มันมืด แบตหมดนะ มันเริ่มจะมืดแล้วนะ นะ เรามาฝากเท่านี้แล้วกันนะ เพื่อนๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า ตอนนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ อากาศเราหนาวแล้วนะ เราเออ ต้นไม้จะได้เวลาเก็บ เดี๋ยวเดือนนี้ เดือนหน้านะซาร่าจะเก็บออกทิ้งหมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนนั้นให้ดูกันเนาะ นั้นซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซาร่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ